ตะเว็นค่อยย้อยลงแล้วเนาะพี่น้องจ๋า จักพ่อใหญ่ไปทางใดบุ วิไลจะมาเว้าเรื่องการเที่ยวให้พี่น้องฟัง อ่า มื้อนี้มื้อนี้เป็นเว้าเรื่องเที่ยวเด้อค่ะพี่น้องบ่เห็นหน้าวิไลก็ ก็อย่าสว่าเด้อวิไลขอถ่ายเอา location เนาะค่ะเนาะขอถ่ายเอาบรรยากาศยามมื้อแลง เพราะว่า มื้อสองมื้อนี้อ่าแดดแดดดีเป็นบางเวลา เดี๋ยวแดดเดี๋ยวเดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืดเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ อากาศเย็น อ่าถ้าเว้าตอนนี้ก็ประมาณเอ่อ วิไลขึ้นมาประมาณบ่ายสี่โมงสี่โมงแลงพี่น้องคะ ประมาณสี่โมงแลงบัดทีนี้อ่าเมืองนอกตอนนี้เขาเจ้าก็เปลี่ยนเวลาเนาะ ป๊าดนก แล้วพี่น้องคะนก มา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 ข้อยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนกค่ะพี่น้องคะ เนาะได้เวลาตะเว็นค่อยย้อยไปพู้นเนาะพี่น้องนกเป็นสายๆยามกลางเว็นเต็มมันบินไปหลายรอบแล้วเด้อพี่น้องค่ะ บินไปหลายฝูงแล้ว คืออ่าวิไลสิขอเว้าเรื่องการเที่ยวนะคะพี่น้องคะ การ พี่น้องบ่เห็นตะเว็นคือวิไลกับพ่อใหญ่นี่จะอ่า อ่า Camper Van Travel เนาะพี่น้องค่ะ Camper Van Travel ก็คือว่าพ่อใหญ่เลามักเที่ยวแบบว่าออกมานอกเอ่อ ออกมานอกอ่าเมืองเนาะค่ะออกมานอกเมืองมาอ่าเบิ่งแบบว่า ตามบ้านนอกตามตามบ้านนอกตามฟาร์มตามอ่าเอ่อ ตามฟาร์มตามบ้านนอกเนาะค่ะแล้วก็เมืองเมืองอ่าเมืองนอกเมืองจั่งซี้แหมค่ะจั่งเป็นหมู่บ้านก็เป็นจั่งอ่าหมู่บ้านแบบว่าหมู่บ้านเก่าหมู่บ้านน้อยน้อยหรือว่าอ่าบ้านก็เป็นบ้านแบบว่าอ่าบ้านแบบโบราณจั่งซี้น่ะเราก็ขับรถเบิ่ง ก็บ่ได้กันเน้นว่าสิไปเอ่อบ่ได้เน้นกันว่าสิไปเที่ยวในเมืองค่ะพี่น้องคะบ่ได้เน้นกันว่าสิไปเที่ยวในตัวเมืองบ่ได้เน้นกันว่าสิไปเบิ่งหม้องหม้องแบบว่า บ่ได้เจาะจงนะคะพี่น้องคะพ่อใหญ่เลาก็สิมักขับรถไปบัดนี้ช่วงนี้หมู่วิไลกับพ่อใหญ่ก็อยู่แบบว่าเอ่ออยู่ในเอ่อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งรอบๆข้างมีแต่แม่น้ำมีแต่แม่น้ำแล้วก็เป็นอ่าเอ่อ <laughs> สิบอกพี่น้องว่าจั่งใดล่ะค่ะพี่น้องคะคือเอาง่ายๆพ่อใหญ่ออกมาเที่ยวบ้านนอกเนาะค่ะเนาะออกมาเที่ยวทางทางบ้านนอกบัดนี้ก็ยามผ่านในเมืองบางทีอาจจะแบบว่าอย่างเช่นว่าตอนตอนมากะพากันมาปุ๊บก็มาฮอดที่ฮัมเบิร์กเนาะพอมาถึงฮัมเบิร์กปุ๊บก็เอาโอเคเดินเที่ยวในเมืองนิดๆหน่อยๆเพราะว่าการจอดรถในเมืองบางทีมันจอดรถลำบากพี่น้องคะมันมีแคมป์โอ้ยพี่น้องระเบิงนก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  <laughs> ได้เวลามันเข้าห้างคือใดบุพี่น้องคะหลายหลายนกเป็ดน้ำเบิ่งแหน่พุ่นน่ะเต็มอยู่ถึงเวลาค่ำแล้วเนาะพี่น้องคะมันจะบินไปทางเดียวกันหมดเลยตอนกลางเว็นนี่เต็มแล้วค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะจังพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่เลาก็มักจั่งซี้ล่ะค่ะมักอ่ามักมักเที่ยวมักชมอ่าสภาพบ้านนอกเนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็ถามว่าในเมืองก็มักค่ะก็บางเป็นเป็นบางเวลาก็เป็นอ่าก็มักไปอยู่ค่ะวิไลก็มักอยู่อีกอย่างหนึ่งวิไลมักมักทุกอ่าทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะเพราะว่าอ่าสิเที่ยวตามบ้านนอกแหน่สิเที่ยวในเมืองแหน่หรือว่าสิขับรถไปเรื่อยเปื่อยก็คือการการออกมาตะลอนแบบว่านอกบ้านบ่อยู่ในบ้านถ้าอยู่ในบ้านแล้วมันเบื่ออยู่ในบ้านมันเบื่อมันเซ็งพี่น้องคะถ้าอยู่แต่บ้านก็อยู่แค่สองเฒ่าอยู่แค่สองเฒ่าง่อมๆแง้มๆบ่มีหยังเฮ็ดจั่งซี้เนาะพ่อใหญ่เลาก็ว่าโอเคย้านวิไลเบื่อวิไลบ่เบื่อดอกค่ะแต่ถามว่าเบื่อเบื่อบ่ก็ออกมาชมสภาพนอกเมืองแหน่มันก็เป็นสิ่งอิหยังที่แปลกๆเนาะพี่น้องคะแต่ถ้าว่าบางเวลาถ้าเข้าไปในเมืองก็ชมในเมืองนะคะแต่ส่วนมากจั่งสองสามมื้อมานี่วิไลกับพ่อใหญ่ก็สิขับรถตะลอนตะลอนอยู่กับอ่าอ่าทะเลสาบเนาะจ้ะก็ทะเลล่ะค่ะติดเขาเอิ้นอ่านอร์ทเซก็คือทะเลล่ะค่ะติดติดกับประเทศเดนมาร์กเนาะบัดนี้ก็ตั้งใจกันว่าสิไปสิไปเดนมาร์กกันอยู่ค่ะประมาณจักสองมื้อสองหรือสามมื้อก็สิไปประมาณนั้นค่ะพ่อใหญ่ก็สิพาไปอยู่เพราะว่าจั่งใดก็มาไกลแล้วจนเขตแดนของอ่าสุดสุดแดนของเยอรมันทางนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นอิหยังน้อ K K I E L นี่ล่ะพี่น้องคะอ่านเป็นภาษาดอยอ่านจั่งใดวิไลก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้การเที่ยวของวิไลกับพ่อใหญ่ก็คือว่าไปไสไปหม้องใดก็ไปนอนหม้องหั้นชมธรรมชาติพ่อใหญ่เลามักชมกับธรรมชาติพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่เลามักชมกับธรรมชาติไปเด้อเบิ่งธรรมชาติก็ไปเรื่อยเปื่อยล่ะค่ะไปเรื่อยเปื่อยบ่บ่ได้เจาะจงนั่นก็คือขับรถตื่นเช้าขึ้นมาก็เบิ่งแผนที่ว่าบ่ต้องลอยบ่ต้องลอยเฒ่าเอ้ยข้อยเห็นเจ้าอยู่ อีกอีกเซเห็น <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วเบิ่งพี่น้องคะยกกล้องกันบอกง่าย ไป
Ich auch. <laughs>
<laughs> Hat die viel viele äh, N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 
Enten.
Enten viele nicht Enten
Nein, äh, ja, ja, sind, sind äh, Gänse. Gänse.
Gänse
Ja.
นกเป็ดน้ำพี่น้องคะ
Das sind Gänse.
ถ้าเป็นเป็ดบ้านเขาเอิ้น Enten เนาะ Ente ถ้าเป็น
Eigentlich sind das Gänse.
อะที่ Ente ja
Hm? Das sind Gänse.
is it is it like a Vogel เออ
Das, das sind Gänse und das sind auch Gänse, nur different.
เนี่ยโอเคเออจักเอิ้นอีหยังต่ออีหยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮาก็เอิ้นนกเป็ดน้ำอย่างเดียวแล้วพี่น้องคะ
Wahnsinn.
เชิญ
Es ist super.
พี่น้องคะข่อยนั่งเล่นอยู่นี่ <laughs>
Es ist einfach super schön hier.
เออ
I like it. Da hinten die
อือฮึ
Sonne an und ach, einfach toll. Ich kann ja nichts sagen, weil ich,
อืม
äh, was heißt denn, ich kann nicht, ich kann nicht Thailändisch sprechen. Was heißt das?
ผมพูดไทยไม่ได้
Pomu,
ผมผม
Pomu Thai Pai Dai.
ผม
Pom,
พูด
Put,
ไทย
Thai,
ไม่
Mai,
เป็น
Ben.
Zusammen
Pom,
พูด
Put, Thai,
ไม่เป็น
Mai, Pen.
Noch einmal
Pom, Mu, Thai, Mai, Pen.
<laughs> Noch einmal โอเค
Pom, Mu, Pa, Pom, Mu, Thai,
Hör mir zu hör mir hör mir zu
Pom, Mu, Thai.
ผมพูดผมพูดไทยไม่เป็น
Pom, Put, Thai, Mai, Pen. Pom, Put, Thai, Mai, Pen.
<laughs> Ja super
Pom, Put, Thai, Mai, Pen. Mom, Put, Thai, Mai, Pen.
Aber aber aber
Aber,
ผม
Pom,
อ่าผมพูดไทยไม่เป็นแต่ aber ist แต่
De,
เออแต่ผมจึกกระดือยไทย
De.
<laughs>
No.
พอยังมายืนบังแสงมันก็เอาไปมาเลยกายเห็นชัด <laughs> ค่ะพี่น้องคะ <coughs> กามื้อเช้านี่ก็ตัดผมเนาะค่ะเนาะตัดตัดผมให้พ่อใหญ่ที่แรกก็ตัดกันในรถพี่น้องค่ะที่แรกก็ตัดตัดผมให้พ่อใหญ่ที่แรกก็ตัดผมกันในรถเพราะว่าวานบ่มีแดดออกมาข้างนอกมันก็บ่มีแดดเฮ็ดจังไดเฒ่าว่าซั่นว่าผมเจ้าข้างข้างหูคือยาวแท้ก็เลยตัดกันในรถพอตัดไปตัดมาเห็นแดดออกเห็นแดดออกก็เลยพากันยกเก้าอี้ <laughs> ออกมานั่งตัดผมข้างนอกเขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าว่าอันเดียวอันลูกค้าคนต่อไปเด้อว่าซั่นว่าเขาเจ้าแซวเนาะคือมันยาวแล้วมันบานพะเวอพะเวอเนาะค่ะเลาะข้างหูเรามันยาวแล้วมันบานพะเวอพะเวอออกวิไลก็เลยอันตัดออกให้เราเอาละค่ะพี่น้องคะวิไลก็นั่งเว้าเมาม้อยโดนเราขอเพจกับเขาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันนั่งเว้าเมาม้อยโดนแล้ววิไลก็ขอไปเฮ็ดกับข้าวเพราะว่าอ่ามื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้สงสัยก็สิผัดเปรี้ยวหวานอีกล่ะค่ะมื้อวานก็เฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานให้พ่อใหญ่ การเที่ยวของเรามันเป็นเที่ยวแบบประหยัดประหยัด ถ้าบอกว่าการเที่ยว การเที่ยวของเรามันเป็นการเที่ยวแบบประหยัดพี่น้องค่ะ เอาเอามาฟังพี่นะ การเที่ยวของวิไลกับพ่อใหญ่มันเป็นการเที่ยวแบบประหยัด มันเป็นการเที่ยวแบบว่าไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ ก็แค่ก็แค่เสียแต่ค่าน้ำมัน หนึ่งเราทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราเราเอ่อพี่น้องเราทำได้หลายสิ่งหลายอย่างจังสิน่ะ ถ้าเฮามาเที่ยวถ้าเฮามาพักในโรงแรมเฮาก็ออกมาเบิ่งธรรมชาติจังซี่บ่ได้เฮาออกมาวิวทิวทัศน์จังซี่บ่ได้เฮาก็อยู่แต่ในเมืองคลุกคลีอยู่แต่เมือง แต่ถ้าเฮาอ่ามีรถจังซี่เนาะอ่าวิไลวิไลวิไลบ่ได้ว่าให้ผู้อื่นต้องมีรถเด้ค่ะ วิไลความหมายว่าการมาเที่ยวแบบกับรถบ้านแบบนี้ออกไปธรรมชาติแบบนี้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ผู้สุขคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะพี่น้องคะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณค่ะ